สวัสดีครับ วันนี้ Taro Tours พามาที่วัดโฆสิตาราม หรือว่าวัดหลวงพ่อกวยครับเกจิชื่อดังในอดีต อยู่อำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในครับ ตรงนี้ทางเดินเข้ามาครับจากประตูวัดเข้ามาแล้วก็จะมาเจอนี่ก่อนเลย เป็น เหมือนศาลามณฑป ข้างบน แล้วก็ด้านล่างก็จะมี ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อเข้ามา บูชาธูปเทียนดอกไม้แล้วก็ไหว้ แล้วก็จะมีพวก คนที่มาแก้บนก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงจุดนี้ตรง มณฑปที่เข้ามาตอนแรกก็จะเจอเลยครับ พอเข้าประตูวัดมาปุ๊บเจอเลย ส่วนนี้เข้ามาก็จะเจอเป็นลำดับที่สองครับคือศาลาโรงทาน ที่ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อ ก็จะมา ทำบุญ โดยการนำอาหารมาแจกจ่าย คนที่มากราบสรีระสังขารของหลวงพ่อ คนเยอะครับพอสมควรวันนี้ซึ่งเป็นวันอาทิตย์ นี่คือศาลามณฑปที่ สรีระสังขารของหลวงพ่อกวยอยู่ด้านในนี้นะครับเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูข้างนอกก่อน เพราะไม่รู้ว่าข้างในเขาจะให้ถ่าย ภาพหรือเปล่าไม่มั่นใจ ซึ่งจะอยู่ติดกับ ที่เราเห็นเมื่อสักครู่คือพิพิธภัณฑ์ ของหลวงพ่อกวย นั่นคือ ศาลาพิพิธภัณฑ์ แล้วก็จะมีอีกศาลาหนึ่ง เดี๋ยวสักครู่จะพาเข้าไปชมข้างในครับว่าจะถ่ายได้ไหม คือ สรีระของหลวงพ่อกวย หลวงพ่อกวย ที่อำเภอสรรบุรี ไปพร้อมกันเลย นี่เป็นลักษณะ กุฏิทรงไทย หรือว่าบ้านทรงไทยข้างบนก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ครับชม นี่ ขึ้นมาด้านบน ตรงนี้ก็จะเป็น ศาลา ที่สรีระสังขารของหลวงพ่อกวยประดิษฐานอยู่หรือว่า ตรงนี้คือจุดที่ คนจะเข้าไปกราบไหว้เดี๋ยวสักพักจะพาไป นี่เดี๋ยวเราไปชม พร้อมกัน ที่พิพิธภัณฑ์หลวงพ่อกวย ประมาณนี้ สวยนะครับดูนะ จะเป็นรูปศาลาทรงไทยหรือว่าบ้านทรงไทย ท่านก็อาจจะเคยมาแล้วเนาะ เข้าไปข้างในกันเลยครับ เราไม่ได้เข้าไปถ่ายข้างในเนาะเขาไม่ให้ถ่ายรูปข้างใน เดี๋ยวลงไปที่ ศาลาไปกับ สรีระของหลวงพ่อแล้วกัน
ป้ายนี้
ส่วนนี้คือ
ป้ายเยอะเลย
วิหารหลวงพ่อโตซึ่งเป็นพระพุทธรูป
ลองไปข้างใน ไปมาไม่เห็นมีป้ายรักษาความสะอาด
ประจำวัด โฆสิตารามนะครับ
ก็ติดไว้ตรงไหน ก็บอกว่าติดไว้ในใจทุกคนที่เข้ามาสักการะ
ถ้าใครมาแล้วก็ต้องมา กราบขอพรหลวงพ่อโต
กราบหลวงปู่ติดไว้ให้แล้วติดอยู่ในใจ
นี่คือพระพุทธรูป ที่เป็นพระประจำวัด
เอาออกไม่ได้ บอกเขาไปอย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นก็คนที่มากราบหลวงปู่นี่นอกจากจะเป็นศิษย์ใหญ่วัดหลวงปู่แล้ว
หลังจากที่ กราบสรีระ
มีจิตศรัทธาบารมีแล้วมาถึงปุ๊บที่
สังขารของหลวงพ่อกวยแล้วเราก็ต้อง มาที่วิหารแห่งนี้
ป้ายนั้นเราจะติดเลย กูไม่ได้เรา
ด้าน
มา
ซึ่งจะอยู่ข้างๆกันนะครับ
ศรัทธาหลวงปู่ มาแล้วจะทำให้วัดหลวงปู่เนี่ยยิ่งใหญ่
จะอยู่ข้างๆกับวิหารหรือว่าศาลาที่
มันเป็นความซึมซับ
ประดิษฐาน สรีระสังขารของหลวงพ่อกวย
ตรงนี้นะครับติดตรงนี้ซึ่ง หลายๆที่ก็เพราะเราก็ยอมรับว่า
ยังไงก็
ของเราไปทำเราก็ไม่ทันอะไร
ขอพรหลวงพ่อโตหลวงพ่อกวย
ใหม่ๆก็จะเป็นอย่างนั้นแหละต่อไปก็จะดีขึ้นก็ว่ากันนะครับก็ขอบคุณนะครับขอบคุณเจ้าภาพโรงทาน
จงช่วยคุ้มครองปกปักรักษา ท่านผู้เข้ามารับชมคลิป นี้ หากท่านชอบดูแล้วชอบก็ช่วย
วันนี้ก็ยกด้านหน้าก็เพียบเลย
กด Subscribe กดไลค์กดแชร์
นะก็ ไปดูแลกันให้เรียบร้อย
สำหรับคลิปนี้ก็คงลากันนะตรงจุดนี้ครับ
การได้อิ่มหนำสำราญ
สวัสดีครับ
จากที่หลวงปู่ให้พร